เปิดคลิปห้องนักบิน J35A เขย่ากองทัพจีน หลังพันธมิตรอุซเบโชโง่ทำข้อมูลลับรั่วทั่วโลกค่ะ คุณผู้ชมคะ เกิดเหตุการณ์สุดอื้อฉาวในแวดวงทหารระหว่างประเทศขึ้นค่ะ เมื่อมีคลิปวิดีโอความยาวเพียงไม่กี่วินาทีถูกเปิดเผยในโลกโซเชียล แต่ว่ากลับสร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ให้กับกองทัพจีน โดยคลิปดังกล่าวค่ะ เป็นเพียงแค่ภาพเซลฟี่จากกล้องมือถือของชายคนหนึ่ง ซึ่งก็มาทราบภายหลังค่ะว่าเป็นนักบินฝึกหัดจากกองทัพอากาศอุซเบกิสถาน ที่ได้เข้าไปนั่งอยู่ภายในห้องนักบินของเครื่องบินรบล่องหน J35A ของจีน ซึ่งเครื่องบินลำนี้นะคะสำคัญมากคุณผู้ชมเพราะว่ายังอยู่ในขั้นทดลอง และยังไม่ได้เริ่มผลิตอย่างเป็นทางการค่ะ ซึ่งในคลิปค่ะสามารถมองได้เห็นรายละเอียดจากในห้องนักบินอย่างชัดเจนเลย ทั้งแผงควบคุมและป้ายภาษาจีน รวมไปถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ เครื่องแบบของชายคนดังกล่าวค่ะ ที่มีตาสัญลักษณ์ของกองทัพอุซเบกิสถาน บนแขนเสื้อ ยิ่งทำให้ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยค่ะว่าการเข้าถึงภายในนั้นเป็นเรื่องจริง และยิ่งอับอายไปมากกว่านั้นเพราะคลิปนี้ค่ะเหมือนว่าจะหลุดเพราะว่าถ่ายเล่นเอง และก็เผลออัปโหลดลงโซเชียลมีเดียค่ะ และแม้ว่าเหตุการณ์นี้ค่ะดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่แบบเล็กๆน้อยๆแต่ว่านักวิเคราะห์ทางทหารกลับมองค่ะว่าเป็นช่องโหว่ที่ร้ายแรงมากๆในการควบคุมข้อมูลของจีน โดยเฉพาะเมื่อ J35A คือหนึ่งในเครื่องบินค่ะที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในเรือบรรทุกเครื่องบินฟูเจี้ยนค่ะลำใหม่ล่าสุดของจีนเลย ซึ่งยังคงเป็นความลับระดับสูง และการที่ห้องนักบินถูกเปิดเผยสู่สายตาสาธารณะ ก็ทำให้กองทัพตะวันตกค่ะก็สามารถนำไปวิเคราะห์ข้อมูลด้านโครงสร้าง ระบบควบคุมและเทคโนโลยีที่จีนภาคภูมิใจได้อย่างง่ายดาย ซึ่งจุดจบที่น่าจับตามองนั่นก็คือ ความร่วมมือเบื้องหลังค่ะระหว่างจีนกับอุซเบกิสถาน ที่มีรายงานมาว่าจีนได้ตกลงส่งมอบเครื่องบิน J35A ให้กับพันธมิตรเอเชียกลางรายนี้ และภายหลังจากที่อุซเบย์ได้ตัดสินใจยกเลิกสัญญาการจัดซื้อเครื่องบินรบราฟาจากฝรั่งเศสและก็หันมาใช้อาวุธจากจีนแทน แต่แทนที่จะสร้างภาพลักษณ์ความร่วมมืออันแข็งแกร่ง เหตุการณ์นี้กลับจบลงด้วยการโป๊แตกแบบหมดเปลือก จนสื่อต่างประเทศเนี่ยพากันหัวเราะเยาะประชดค่ะว่าจีนไม่จำเป็นจะต้องกลัวว่าสายลับจากสหรัฐหรือว่ายุโรปเลย เพราะว่าเพื่อนร่วมทีมของตัวเองนั่นแหละที่เป็นภัยเงียบมากกว่า ในขณะที่ทางการจีนก็ยังไม่มีการออกมาแถลงอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ ซึ่งนักวิเคราะห์ก็ต่างมองตรงกันค่ะว่าเหตุการณ์นี้อาจจะเป็นบทเรียนราคาแพงที่จีนอาจจะต้องทบทวน เรื่องของการควบคุมข้อมูลของอาวุธระดับสูง และการส่งออกเทคโนโลยีทางทหารให้กับพันธมิตรอย่างเข้มงวดมากขึ้นในอนาคตแล้วล่ะค่ะ ก็สรุปได้ง่ายๆเลยค่ะ J35A ที่ควรจะเป็นเครื่องบินล่องหน แต่กลับเอามาถูกเปิดหมดแบบนี้โดยไม่ได้ตั้งใจ เพราะว่าความตื่นเต้นเกินเหตุของทหารหนุ่มจากพันธมิตรค่ะ ก็นำไปสู่คำถามเรื่องของความปลอดภัยด้านข้อมูล และภาพลักษณ์ของกองทัพจีนที่ต้องเผชิญกับแรงกดดันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ